สามเสือตระกูลเวน
เนี่ยมึงเลือกสัก
สามพี่น้องครับพี่
สักคนหนึ่งในนี้เหรอปะ
ใครดูรวยใส่เลยเชื่อป้า
เราอย่างนั้นเราต้องเช็คการเงินเขาก่อนหรือเปล่าคะ บัญชี statement
ไม่ให้เกียรติกันนะครับนี่
เออพอมา6 คนแล้วค่อยดูแน่นขึ้นมาหน่อยนะ
ถ้าเช็คการเงินนี่ไม่ให้เกียรติกันนะครับ
เฮ้ย
เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
บอกไปเลยว่าหนูพร้อมขี่ค่ะ
ไม่ใช่ป้าไม่ใช่ค่ะ
มาถึงรถไอ้สัตว์
อ๋อ
เนี่ยชาลีว่ะ
ใช่ กำลังจะปล่อย
อันนี้ไปยืนตรงนี้ยืน
ไอเกดูลุงดิ
ไอ้สัตว์กูเห็นหลายรอบแล้ว เออน่ะเออให้โทนี่จัดการ
ไอ้ติ๊บ
เนี่ยพออยู่เนี่ยไอ้สัตว์เสียงชาลีโคตรเพอเลยว่ะ
แฟน
เพอเนอะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเพอเลยสัตว์
หลานพี่เฉินไง
ใช่ใช่ แล้วทำไมเขาอยู่ซาเวียเนี่ยเขาจะอยู่ซาเวียเหรอ
ไม่นาน
พี่เขาอยู่กับซาเวียแต่เริ่มมานะ
น้าชวนเขามาให้ว่า นั้นให้เขาตั้งแก๊งให้เขาเสนอ
อะไรนะให้เขาทำอะไรนะ
น้าให้เขาเสนอเขาไปว่าเขาจะตั้งแก๊งไหมวันนี้แหละ ไม่ได้ยินมา
ให้เขาเสียงทำไมเสียงมันตีกันแบบมึงพูดอะไรพิมพ์ได้ป่ะพิมพ์มาก็ได้เสียงมันตีกันฟังไม่รู้เรื่องว่ะ
น้าให้เขาเสนอ
คุณกำลังถามถึงเล่มเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เขาจะไปอยู่ซาเวียเหรอครับนะเห็นยืนกับซาเวีย
คือเขากำลังจะตั้งแก๊ง ATC ก็เลยแบบให้
อ๋อ
เขามาดู
หา passion
อ๋อให้หา passion
ใช่ใช่
อ๋อผมเข้าใจว่าเขาจะกำลังจะเข้าซาเวียรอสล็อตอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ชื่อเพลงอะไรวะ
แก๊งเขาน่ารักนะแอนตี้แคทอะ
แอนตี้อะไรนะ
แอนตี้แคท
ไม่น่า
แอนตี้แคท อ๋อไม่ชอบแมว
ไม่น่าใช่
ATC อย่างเงี้ยเหรอครับนะตัวย่อ
ถูกต้อง
ไม่น่าใช่
มันน่าจะได้หลายความหมายถ้าถามผมนะ น่าจะไปได้หลายความหมายใช่ใช่ น่าจะไปหลายความหมาย
เพลงนี้พอไหม
จริงเนี่ยคนบอก
พอจังวะ เออเพลงเพราะนะเนี่ยเพลงดีนะเนี่ยแค่บอกว่าเพลงดีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยพอสัตว์อะ เอาเว้ย เตรียมตัวเริ่มเลยเว้ย
เขาอย่าไปข้างหน้าป่ะ
ก็ดีนะแม่เราไม่ได้ยินไป เดี๋ยวมาหน้าเร็ว
เฮ้ยท่าลำเนื้อเธอนี่ท่าไหนวะ มาใหม่เหรอ
ชื่อลำชื่อท่าลำ
ใช่เหรอ
แก๊ปลันเก็ตแก๊ปแคปอะไรไม่รู้อะลัน
อยู่ในไหนแดนเหรอ
อีหมด
ขอสักสี่นะพี่ผมก็อยากได้เหมือนกันครับไม่ต้องห่วง
โอเคครับสวัสดีครับ test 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 ได้ยินไหมฮะทั่วถึงไหมฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยินครับ
ฝั่งซ้ายซาเวียได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
ได้ยินนะ
ครับ
ข้างหน้าซ้ายมือโนโตเรียได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
โอเคฮะ โอเคฮะน่าจะเตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับการประมูลครั้งแรกของปี 2023 ของเรานะฮะเป็นงานที่
ขอบคุณโคคออีนด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับขอบคุณครับขอบคุณครับใครเรียนแรกนะครับที่ต้อนรับสู่แก๊งดูอยู่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันที่แจ้งกฎเกณฑ์ในการประมูลในครั้งนี้ก่อนนะครับซึ่งการประมูลครั้งนี้เนี่ยมีแจ้งไปตั้งแต่ต้นแล้วนะว่า ไม่มี จำกัดสิทธิ์ในการซื้อนะครับหมายความว่า1แก๊งนะครับจะซื้อกี่คันก็ได้นะครับในรอบนี้นะฮะ มีทั้งหมด นะครับอย่างที่บอกไปครับตอนนี้10คันนะครับที่เราจะมาใช้ประมูลในวันนี้
3 4 5
นะครับมีทั้งหมด10คันนะครับรถประมูลทั้ง10คันที่เราจะมาใช้ประมูลในวันนี้มี4ประตูเนี่ยอยู่ประมาณ 2-3 คันน่าจะประมาณนี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับที่เหลือเนี่ยก็เป็น2ประตู นะฮะทรงก็ ดูดีดูงามอยู่ โอเคนะครับสำหรับการประมูลเนี่ยราคาเปิดนะครับก็เดี๋ยวรอฟังแล้วกันเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยขออนุญาตเริ่มบิด ครั้งละบิดละ 500,000 นะครับ มากไปไหมบิดละ 500,000
มากไปเหรอวะ
มากไปไหมนายกไม่มากไปเหรอ
โอ้200,000
อ่ะงั้นบิดละ 100,000 แสนก็ได้โอเคบิดละ 100,000 นับ5นะครับตามสไตล์เลยบิดละ 100,000 นับ5นะครับสำหรับแก๊งไหนที่มีอยู่ที่สนใจมี megaphone ไหมแก๊งคนที่ประมูลมี megaphone ไหมเดี๋ยวขอให้แอดมินเอา megaphone ให้คนที่ประมูล
ดึงจอหน่อยเว้ย
อันนี้ด้วย
เอาเพิ่ม
มีครับมีครับมีครับมี megaphone อยู่ครับมี megaphone แล้ว
แก๊งไหนไม่มี megaphone ติดต่อแอดมินเลยครับฝั่งซ้ายซาเบียซาเบียไม่มี
เดี๋ยวพี่ megaphone ให้ไงจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวคุยมา megaphone ได้
อาเทน่ามี megaphone ไหมครับอาเทน่า
ผมมีลำโพงพี่หลงเอาไหมครับลำโพง
ไม่ต้องใช้
ไอ้ก๊อต
เปิดโดเขาด่าอีเวน
น่าจะยังไม่มี
ผมมีปากฉลามแดงพี่เอา
มีครับมีครับมีครับอ๋อโอเค
ไม่มีนะ
ผมมีปืน3พี่
ไอเองเอาสภาคนนี้เดินไปยืนข้างๆเองหน่อยดิโทนี่มันเขาบังพี่อะ
โนโตเรีย
พี่เราโชว์
ไว้อาเทน่าแล้วก็
หมดเนี่ย
กากีนานะครับทั้งหมด5แก๊งนะ
โชว์รวยก่อนมาพี่
กับรถ
โชว์รวยก่อนเลยเหรอ
นะครับก็หวังว่าทุกท่าน
ไม่ตัวนี้6นะไม่5
จะได้ กันแบบเท่าๆกัน
เก็บดีกว่าน้องเออเก็บดีกว่า
ว่าน่าจะกำลังดี
เดี๋ยวโดนนาเล่น
เหี้ยอะไรวะ
ถามว่าควักอาวุธทำไม
โอเค
เก็บดีกว่า
เดี๋ยวเราจะเริ่มคันแรกเลยกันอย่างที่บอกไปนะครับบิดละ100,000นะครับราคาเปิดเดี๋ยวผมจะแจ้ง
บอกเริ่มแล้ว
คนทราบ ในตอนที่รถแต่ละคันผมปล่อยออกมานะครับวันนี้รถทั้งหมด10คันด้วยกันนะฮะไม่จำกัดสิทธิ์การซื้อนะครับใส่กันได้เต็มที่ โอเคฮะ
มีข่าวจากแก๊งอื่นบ้างไหมมี
โอเคฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยว
ไม่มีเลยไม่มีใครพูดหรอกเชื่อดิ ใครจะบอก
ได้เลยฮะ
แล้วบอกใครจะบอกจำนวนจริง
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเฮ้ย
นะต้องบอกว่ารถเนี่ยเดี๋ยวจะมีการปรับจูน handling
เสียงนี่แบบว่าแป๊บเลย
จะมีการปรับจูน handling ให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจาก จบงานประมูลในวันนี้นะครับมาเริ่มกันที่ คันแรกฮะใครอยากดูใกล้เดินลงมาดูได้นะครับสำหรับผู้เข้าร่วมประมูลอันนี้เป็นดิวบัคชี่นะครับ R9 GT ต้องบอกว่าเป็นรถ add-on ของตัวเกมนะครับคันนี้เป็นรถ add-on ของตัวเกมเพราะฉะนั้น นะฮะในเรื่องของความ balance อะไรเนี่ยนะฮะก็สุดยอดอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นรถของที่มาจากตัวเกมเดิมๆนะฮะรูปร่างก็
นี่ฮะคันแรกคันแรกครับคุณผู้ชมคันแรกคันแรกคันแรก
แข็งหลังคาแข็งด้วยเพื่อน
คันแรกคันแรกคันแรก
คันนี้นะคันนี้นะใครสนใจ
นี่ไงคันนี้ไงที่เขาบอกยิงยางไม่แตกอ่ะ
เอ้ยถ้าเกิดยืนตรงขอบแล้วมันห่างไปเนี่ยลงมาหน้าขั้นบันไดได้นะครับแต่ละแก๊งจะได้แบบรู้สึกใกล้ชิดกันหน่อยมันดูห่างๆแบบว่า ห่างเหินลงมาหน้าขั้นบันไดกันดีกว่าโอเคหรือ
แท้ไหมครับเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อะไรนะฮะ
เคปลาแท้ไหมครับเนี่ย
แท้อยู่ครับอันนี้ไม่ขึ้นตะไคร่น้ำครับไม่เขียว
ถ้ารถตัวเกมไม่ทีเด็ดเลยนะ
รุ่นนี้
สอบถามเรื่องป้ายทะเบียนรถรอบนี้หน่อยครับ
เขียวนะทำไม
ป้ายทะเบียนยังไงนะฮะ
ป้ายทะเบียนรอบนี้เป็นป้ายทะเบียนแบบเลือกได้ไหมหรือว่า
ป้ายทะเบียนเลือกได้ไหม
รอบที่แล้วให้เลือกได้ป่ะครับถ้าจำไม่ผิด
ต้องดูก่อนต้องดูก่อนต้องดูก่อนมีรอยหรือเปล่า
ไม่เหมือนเขาจะเพิ่มพี่
โอเคฮะงั้นป้ายทะเบียนเนี่ยเราให้ หน้าสาม หลังสามครับสามารถ custom ได้สำหรับติดประมูล
หน้าสามหลังสามถ้าเพิ่มก็เพิ่ม
ถ้าเกิดเพิ่ม
ต้องมีตัวเลขไหม
ลด บวกใช่ครับคือหน้าสามหลังหน้าสามเป็นวรรค
ก็คือเพิ่มตังค์เหมือนเดิมใช่ไหม
บวกลบตัวละ1 ล้านฮะ
โอเคครับ
รู้เรื่อง
โอเคฮะโอเคครับสำหรับดิวบัคชี่ R9 GT คันนี้นะครับเปิดประมูลที่ ราคาต่ำสุดที่ผมคิดไว้วันนี้เลยแล้วกันนะครับ 50M ครับ
โอ้
ไม่มี
สัตว์
ไม่มีวัน
ตอนนี้นั่ง51
อะไรนะ
51M มาก่อนเลยเกิดได้
เฮียเอาเฮียตายพิธีกรตาย
ตกใจ
ตกใจฮะตกใจครับพี่
เผื่อได้ 51M เผื่อได้
โอเค
NTR 60 ล้านครับ
ดูอาการเขาก่อน
สุดไปตู้
โอเคครับ NTR นะฮะ 60M ครับนับครั้งที่หนึ่ง
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รถตัวเกมอ่ะมันเป็นรถที่แบบ
แล้ว
นับครั้งที่สองครับ
ไม่ริปเปอร์อยู่
ไม่ได้
การดัง
ในใจ
70M ครับนับหนึ่ง
อย่าพูดออกมาพูดในใจบอ
NTR 75 ครับ
NTR มาที่ 75M ครับนับครั้งที่หนึ่งฮะ
ก็แก๊งคันแรกไม่สวยหรอกเขาเน้นเอา
ซาเวียมาแล้ว
ใช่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 มือล้อมหนึ่งมือล้อมหนึ่ง
นับครั้งที่หนึ่งฮะอาทิน่ากระเป๋าใหญ่มาเชียวนะฝั่งขวามือ81ครับโนโตเรียนะเดี๋ยวเจอกระเป๋าหมีตู้ไปหน่อยวันนี้เป็นไง
กากีนัง82นะ
กากีนัง 82M ครั้งที่1ครับ ดูอาร์เทน่านี่
ซาเวีย83
น่าจะโดนใจนะพี่บอยตรงนี้
NTR 84ครับ
NTR 84M ครั้งที่1ครับ NTR
ดูไว้ไม่ลงไปเล่นหน่อยเหรอ
84M ครั้งที่2
100M
รอก่อนครับรอก่อน
โอ้ยปาดไปเลยนะตรงนี้ 100M ครับกากินังนับ1
NTR 101ครับ
NTR 101
สีขาวก็สวยนะครับ
เอากันตั้งแต่คันแรกเลยตรงนี้นะครับ
รอก่อนครับรอก่อน
101 นับ1
102ครับ
ซาเวียขึ้นมาที่102แบบบางๆอยู่นะครับ
พี่ใหญ่ก็ใส่ไม่เยอะ
ครับ
อาเทนาปาดไป200ซะแล้วนะฮะ
ฮะ
NTR 201ครับ
NTR เท่าไหร่นะฮะ
201
NTR 201M
ใส่สปอยเลอร์ได้ปะ
ครับคันแรกนะครับย้ำนะว่าคันแรกนะ 201M ครั้งที่2ครับ
กากีนัง210M นะ
กากีนัง 210M นับ1
ซาเวีย300ครับ
ซาเวีย 300M ครับนับ1ฮะ
301 NTR ครับ
ปกติพี่ผมว่าคันแรกๆ
มันมาเท่าไหร่วะเนี่ยนะฮะ301นับ1ครับ
300คือ
ซาเวีย400ครับ
ซาเวีย
ฮะ400
เหมือนเขาต้องรีบเอา
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละคันนี้ที่ผมคิดในใจไว้ผมว่าจบ5
ต้องรีบเอาอ่ะ
400M นับ2ฮะ
401ครับ NTR
401
แล้วเพิ่ม tier หนึ่ง
ไอ้ตู้มันกะเอาได้เอาก่อนดูแล้ว
สีขาวเงียบเลยนะครับ
เพิ่ม tier 100
ห่างๆตรงนี้หน้าขวาผมนี่เงียบเลยนะ
ชื่อรถมันชื่ออะไรนะ
ซาเวีย450
ไม่มีตังค์ครับดูไว้ไม่มีตังค์
อะไรสลัติอะไรการติอะไรสักอย่างที่เขาพูด
450
ไม่มันเป็นรถตัวเกมมันไม่มีชื่อเหมือนชื่อจริงเว้ย
451ก็ได้นะตัวบอกนะครับโนโตนับ1ฮะนับ2
ซาเวีย500ครับ
ซาเวีย500
ประมาณนี้แหละเรียกมาแล้วมันต้องอย่างนี้แหละ
นับ2ฮะซาเวียฮะหยุดอยู่ที่ 500M นะครับตอนนี้500ล้านนะครับสำหรับรถคันนี้นับ3ครับซาเวีย
ไปยังถูกไป
มีไหมโนโตยังมาต่อไหมฮะนับ4ครับ
500ก็ไม่ถูกนะ
เฮ้ย500
ถ้าเกิดไม่มีใครขึ้นมาตรงนี้นะครับขอปิดราคาคันนี้ที่
ผมว่าเบรกกลาง
ถูก
เท่าไหร่นะ 400M 500M
500ครับ
โอเคที่ 500M ครับนับ5ฮะขอแสดงความดีกับซาเวียด้วยครับโอเคฮะเดี๋ยวรอติดต่อรับรถนะแอดมินซาเวียครับใครจ่ายเงินเดินมาตรงนี้ได้เลยครับ
รอแล้วคันนี้500จริงๆ
เลข1ครับเลข1
ผมว่าคันนี้500
ต่ำกว่า400ไม่น่ามีอะพี่ 100% เลย
เกือบแล้ว
ใช่ใช่ใช่พี่บอกแล้วว่ายังไงคันหนึ่ง500อยู่แล้วรอบนี้
นี่ฮะจ่ายที่
พี่เปิดไป400ก่อนเลยคันหนึ่งอะ
โอเค
ถ้าคันไหนจะเอาเดี๋ยวพี่ใส่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่พี่ไม่มานั่งพูดพร่ำเพรื่อไงถ้าเอาใส่ก็ดอกเดียวไปเลย
ก็ใส่ไป400ก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่เราชัดเจนไปเลย
ต่อไปนะครับคันที่2เนี่ยที่เราจะเอาออกมานะฮะ โอเคฮะ
ไม่แน่หรอก
ต่อไปนะครับ
ถ้ามึงใส่บ่อยๆ
ขอเปิดราคาสูงขึ้นมากว่าเดิมอีกนิดนึงนะฮะเจ้าคันนี้
อาจจะไม่
มัน กูดูแลเพื่อนเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
นะครับยังเป็น
แต่กูจะไม่มานั่งใส่ทีละล้านสองล้านให้เขาเห็นว่าเราไม่เอา
34บังได้ไหมล่ะ
จำได้จำได้ใช่ใช่ใช่ก็นี่ไงกูถึงว่ากูถึงไม่พูดพร่ำเพรื่อไง
แน่นอนมึงจะเอาคันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่กูถึงไม่พูดพร่ำเพรื่อไง
พี่เฉินรถสี่พี่เฉิน
ปี 2013
รถอะไร
คันนี้สีแดงมาเลย
พี่หลงรถพี่
แจ๋วมาเลยนะครับ BMW
ใช่
เนี่ย
รถสองนี่
ใครสนใจ
อันนี้รถสี่นะครับ
สองรถสอง
รถสอง
สองไม่ใช่เหรอ
สองประตูสอง
อ๋อสองว่ะ
เก่าที่สอง
มันเป็นคูเป้มันเป็นคูเป้
ไม่มีเบาะนั่งต้องพับเบาะต้องพับเบาะ
ต้องพับเอาใช่
ต้องพับเบาะ
ต้องห่อเอาถ้าเกิดอยากได้อีกสองเนี่ยใช่ห่อแล้วถือขึ้นไป
ว่าเราโตมันเงาแน่
ตระกูลบีเอ็มดูต่อ
มาคันนี้เปิดราคายังอยู่ในเกณฑ์ต่ำ
ต้องให้มันกระโดดไป600คันเนี้ยต้องให้มันกระโดดไป600ให้ได้ ถ้าเป็นไปได้นะ
ที่ 55M แล้วกันครับสำหรับ BM
ต้องให้มันไปถึง600คันนี้
ก็เปิดให้มันดิ
มา
ก็เปิดให้มัน400ดิมันไปต่อ
NTR 350M
มันน่าจะคิดถึงเสียก๊อตแหละ
นับหนึ่งฮะ NTR รถโมเดลประมาณนี้นะผมบอกก่อนนะขอบรรยายภาษาคุณแป๊บนึงนะ NTR หยุดที่ 350M นะคือคันประมาณเนี้ยผมบอกให้ handling เนี่ยมันดีฮะมันจะดีนิดนึงตรงที่ว่าแบบเวลาจะเลี้ยวเวลาจะทำอะไรเงี้ย
ไม่นับต่อเหรอครับ
มันจะแบบค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างแบบโฉบเฉี่ยวครับนับ2ให้ NTR นับ2ให้ตรงนี้
ดูไว้400ครับ
ดูไว้ 400M นับ1ฮะ
NTR 401 ล้านครับ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะครับ
401 ล้านครับ
401 ใช่ไหม401 นับ1ฮะโนโตเรีย
ส450ครับ
โอ้โห
450ครับซาเวียนับ1
451ครับ
451ครับโนโตเรียสนับ1ครับ
บิดเหมือนกวนตีน
451 ล้านนะฮะโนโตเรียสนับครั้งที่1ครับ
ประหยัดมันประหยัดมันประหยัด
ไปนะ
เหมือนบิดกวนตีนนะเปล่า
นับ3ครับ
เท่าไหร่นะครับตอนนี้
451ฮะตอนนี้คันนี้ตกอยู่ที่451 ล้านนะครับนับ4ฮะ
ซาเวีย460ครับ
ซาเวีย460 ล้านครับนับ1
461ครับ
461ครับโนโตเรียสนับครั้งที่1ฮะ461
ซาเวีย480ครับ
480
เขารีบโกยก่อนไงเขารีบเอาก่อนแรก
ๆ1ฮะ400เท่าไหร่นะครับ481โอเค481 ล้านครับนับ1ฮะโนโตเรียส
490ซาเวียครับ
490ซาเวีย
491ครับ
491โนโตเรียสครับนับ1
500แล้ว
นับ2ครับนับ3ครับ
500คันไปซาเวีย
491นะถ้าเกิดไม่มีใครตอนนี้นับ4นะฮะและ
เรียบร้อย
นับ5ครับปิดคันนี้ที่400
รู้เลยว่า
ล้านครับเป็นของโนโตเรียสครับขอแสดงความยินดีด้วยฮะ
เอาอยู่แล้วพี่
ใช่พี่เอาอยู่แล้ว
ติดต่อกับ MG ได้เลย
491 491
ไม่จ่ายเลยพี่
เรารู้อยู่แล้วแต่ BM มามันต้องอยู่อยู่แล้วเว้ย
แต่ซาเวียกลัวไปขึ้น500แล้วไม่เอาเว้ย
ใช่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 500ขึ้นเขาไม่เอาเขาคิดไว้ว่าคันละ500
กลัววาง500ปุ๊บแล้วไอ้ตู้
เขาน่าจะวางไว้ประมาณแบบถ้าให้เดานะ3 ถึง 4 คันอย่างเงี้ย
โอเคฮะ
500อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ถ้าให้เดา
3 คันก็ได้ขั้นต่ำคันนี้ได้เลย
สามคันคันละ500
โอเคต่อไปนะครับคันที่2ผ่านไปแล้วนะครับคันต่อไปเนี่ยเปลี่ยน feel กันบ้างดีกว่าเรามากันที่4ประตูกันหน่อยนะฮะ4ประตู สำหรับคันต่อไปนะฮะเดี๋ยวรอดูเลยฮะว่าจะเป็นคันไหนนะฮะ
ออดี้
มาได้เลยครับแบบไวๆเดี๋ยวได้ไป
มาแล้ว
มาแล้ว
อะไรกันต่อเนี่ยคันนี้ครับ
แม็กไม่สวยเลย
แม่โคตรหมอบแก๊งเราเลยเนาะ
A8 เนี่ย4ประตูเนี่ย
หมอบแก๊ง น้อง
ใช่พี่
BM9
4ประตู ใครเห็น4ประตูประมูลที่วิ่งอยู่ในเมืองเนี่ยก็น่าจะได้เห็นแบบสรรพคุณคุณค่าของมันแล้วนะค่อนข้างจะแบบว่าใช้งานได้ดีแล้วก็
ด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
หลายอย่างเลยนะสำหรับคันนี้
ตรงรุ่นตรงรุ่นอะไรตรงรุ่นอะไรตรงรุ่น
ดูแบบเรียบหรูอาจจะไม่ได้ดูโฉบเฉี่ยวมากครับ
ตรงรุ่นตรงรุ่น
ผมบอกให้
ตรงรุ่น
เข้ม
รอแป๊บ
อ่ะไหนฮะคันนี้ เปิดประมูล กันที่ เอาสัก4ประตู4ประตูก็เอาสัก 50M เหมือนเดิมแล้วกันครับสำหรับคันนี้ฮะออดี้ฮะ 50M ครับ
เอาให้เขากลัว
ใครสนใจ
ดูไว้400ครับ
พร้อมรักฮะ
ดูไว้400ครับ
ครับ ดูไว้ฮะ
เวีย450ครับ
ดูไว้500ครับ
ดูไว้500ครับนับ1เนี่ย4ประตูเนี่ยใครใช้เล่น story ทำอะไรก็เรียกว่ามีเพื่อนมีพ้องแบบว่าไปด้วยกันนะตรงนี้รับสาวก็คุ้ม
ได้ครับคันนี้โกงครับไปได้ตั้ง8คน
ไปได้ตั้ง8นะฮะนั่ง4ห่อ4คุ้ม
ใช่ครับ
นะฮะโอเค เมื่อกี้เท่าไหร่นะดูไว้ 500M นับ2ครับ
เอาดิเอาดิเอาดิ
มีไหมใครสนใจนะครับ4ประตูนะมีไม่กี่คันนะครับในงานประมูลครั้งนี้นะ4ประตูผมย้ำแล้วนะ
นั่
นแหละกากินัง501
ดูไว้510ครับ
ดูไว้ขึ้นไปที่510ล้านนับ1ครับ510ล้านนับ2นะ
มึงจะเอาเหรอคันนี้มึงจะเอาเหรอ
กากินัง
ใช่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 อยากได้
นับ1ครับ
มันสูงนะถ้าถามกูอะ
511ล้านนะครับ
มันต้องสูงกว่านี้
กากินังนะครับ นับ2
รถสี่ต้องสูงกว่านี้
530ครับดูไว้
เท่าไหร่นะฮะ
530
530นะครับฟังไม่ผิดนะ530ล้านนะครับสำหรับ Audi 4ประตูคันนี้นะครับนับ1ครับ530ล้านนับ2ครับ530ล้านนับ3อะกากีนังฮะยังไง31ไหมปาดสักหน่อยไหมยังไงบางๆเบาๆอาทิน่า
วางไว้600
ยังไม่มานะแปลว่ารถที่อยากได้ยังไม่มา
ใช่พี่วางไว้600คันนี้ครับคันนี้ต้อง600
530ล้าน
ใช่ใช่มันสมเหตุสมผล
ประตูละ100ป่ะ
ใช่ไหม
ใช่ประตูละ100ประตูละ100
บวกร้อย
บวกล้อด้วย
ใช่ประตูละ100
ไปหน้าอีก
500
คนขึ้นอีก100
ล้านนับ4ครับ
น้ำไม่เหมือนคันแรกเลยคันแรกน้ำอย่าง
และถ้าเกิดไม่มีนะฮะ
เบียมนับอย่างไวอ่ะ
ขอปิดเจ้าออดี้คันนี้นะครับที่530ล้านนับ5ครับขอแสดง
มาละหนึ่งมาละหนึ่ง
ไว้ด้วยครับ
ได้สี่
ครับผม
ไอ้เหี้ย
กระเป๋าครับ
เลข3ครับ
ไม่พี่ไม่เป็นไร
มีติ๊บไหมมีติ๊บไหม
ใช่ มันคันแรกๆด้วยพี่
กระเป๋าครับกระเป๋า
พี่เราดูสี่ประตูคันหลังดิ
กระเป๋าครับกระเป๋า
ผมน่าจะพุ่ง
นี่ครับ
โอ้ไม่มีติ๊บเลย
ไม่มีติ๊บดิ
จะเอาติ๊บอีกเหรอ
พี่อะไร
มาฮะเมื่อกี้4ประตูไปแล้วเรากลับกันมาที่2ประตูซะหน่อยดีกว่านะฮะแต่
เบสมันมา500
น่าจะเป็น
สามป่ะ
มันไม่ถึง3,000แล้วเว้ย
เรียกว่าในภาพจำของ
ใช่ใช่เบสมัน500เพื่อนเบสมัน500บวกอยู่แล้ว ไม่ถึง4ไม่ถึง4ใช่ไม่ถึง4ใช่
33มาแล้ว33มาแล้วใช่ป่ะ